สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนไหนที่สนใจไปไต้หวันนะคะ ก็สามารถเข้ามาสมัครได้ปกตินะคะ ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางก็สมัครออนไลน์ได้ ตอนนี้ที่บินได้เร็วก็จะเป็นประเภทก่อสร้างนะคะ ช่วงนี้ส่วนโรงงานก็อนุญาตให้สมัครออนไลน์ แล้วก็ถ้าติดงานก็ต้องมาตรวจโรคให้นะคะ วันนี้เราก็จะเอาใบสมัครมาให้ดูนะคะ เยอะมากใบสมัครงานก่อสร้างนะคะ ที่มาสมัครกับพี่อิ๋วนะคะ ตอนนี้เป็นเกือบจะ200แล้วค่ะ ก็อยู่ในขั้นตอนดำเนินเรื่อง ยื่นตรวจสอบประวัติ แล้วก็จะนำรายชื่อทั้งหมดนะคะ ไปเตรียมยื่นวีซ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้างนะคะ ตัวนี้ก็จะประมาณเล่มนี้ประมาณ51ท่านนะคะ มีใครบ้างก็ไม่รู้ ดูเอาเนี่ย ทุกคนวางเงินหมดแล้ว ตรวจโรคผ่านหมดแล้วนะคะ อันนี้ตรวจโรคผ่านหมดแล้ว ถ้าเป็นก่อสร้างก็คือต้องเข้ามาเลยนะคะ คือเข้ามาตรวจโรคเลยนะคะ ที่กรุงเทพเนาะสำนักงานใหญ่นะคะ ถ้าต่างจังหวัดก็เข้าไปพบพี่อิ๋วที่อุดรนะ อันนี้เล่มนี้51ตรวจโรคผ่านวางเงินหมดนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ56นะคะ รายชื่อ56 56นะคะ นี่ค่ะ ประมาณ56ก็จะมาดูโฉมหน้ากัน โฉมหน้าอยู่ฝั่งนี้ โฉมหน้ามีใครบ้าง มาดูกันสิ เยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้ จะให้ดูยังไงเนี่ย ดู คือเยอะมาก ทำแบบวันหนึ่งเยอะมาก พี่อิ๋วต้องมานั่งแปลเป็นภาษาจีนแบบเยอะมาก คือใบสมัครเยอะมากเลย เนี่ย อันนี้คือก่อสร้างนะ ก่อสร้างทั้งหมดเลย เดี๋ยวทำให้เขาดีๆก่อน อันนี้คือรายชื่อนี้ถูกส่งไปให้นายจ้างแล้ว ส่วนเล่มนี้ก็ประมาณ เล่มนี้ก็50กว่า เล่มนี้50กว่านะคะ ก็มีใครมั่งก็ไม่รู้ เยอะมากเลย เดี๋ยวเอาหน้าให้ดู เห็นตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้คนสมัคร เยอะมาก ให้ดูข้อมูลไม่ได้นะ ให้ดูแค่นั้น เงินเดือนไต้หวันก็อยู่ที่ 25,250 เหรียญ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,000 ไม่รวมโอ แต่ว่ามันอยู่ที่เรทเงินด้วยนะคะ ว่าแต่ละวันมันก็ไม่เท่าเดิมเนาะ เราต้องดูเป็นวันๆนะ แล้วก็สัญญาจ้าง 3 ปี อยู่ได้ 12 ปี ไม่ต้องเรียนภาษา ไม่ใช้วุฒิการศึกษา มีรอยสักเต็มตัวก็ไปได้ ก่อสร้าง ถ้าโรงงานก็มาสมัครออนไลน์ได้ ทักไลน์มาหรือทักเฟซมา ถ้า Facebook ไม่ตอบก็โทรเข้ามา เพราะว่าคนติดต่อเยอะมาก เสียงไม่ค่อยมีนะคะ ก็ใช้วิธีพิมพ์คุย เพราะพี่อิ๋วคุยวันหนึ่งเยอะมากนะคะ อันนี้คือแบบเยอะมาก สมัครแบบคือทำทุกวันเยอะมาก แทบจะเป็นลม นอนตี 2 ตี 3 ทุกวันเพื่อให้ทุกคนได้บินนะคะ ก็ระหว่างนี้รอฟังข่าวดีนะคะ ว่าจะนัดวีซ่าวันไหนนะ ส่วนโรงงานก็กำลังจะเริ่มนัดวีซ่าแล้วนะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจมาก ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ หลังจากที่เราส่งบินไปชุดที่แล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะ ก็ขอขอบคุณน้องๆที่แบบว่าแนะนำคนใหม่ๆเข้ามาให้พี่อิ๋วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ติดตามได้ งานเรามีเยอะแต่ว่าไม่มีเวลาจะเอางานมาอัปเดตลงเรื่อยๆ แต่ให้รู้ว่าเรามีงานนะ เป็นงานถูกกฎหมายผ่านกรมแรงงานไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะคะ ก็บินได้จริงเนาะ นั่นแหละ